หลังมา อ้าวอธิษฐานไปเลย อยากได้อะไรขอเลย ขอในทุกเรื่องเลย ขอเลย เอาเดี๋ยวเปิดให้นะ มาอนุญาตลงไปเวียดนามนะเปิดคอไว้ อยากให้ทำอะไร อยากให้ทำอะไร
หนูปวดซีกซ้ายค่ะแล้วก็มือชามากค่ะ
ทำสัก600นะ
บางทีปวดจน
ชำระหนี้สงฆ์นะ600นะ คิดงูพญานาค เสือสมิง
มีอะไรไม่ดี
เสือดาวเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
แล้วมีคนคอยจะแบบเบียดบังโกง
นะ โกงเรา
ที่ใช่ค่ะ
ใครที่โกงเราจำไว้ ให้จำไว้แม่นๆ
อาจารย์คะที่บ้านหนูมีอะไรไม่ดีเข้ามาปะคะ
เดี๋ยวดูให้
หนูฝันบ่อยมาก
มีคนโกงเรากี่คนนะเนี่ย
เออ
ฮะ
คิดว่าน่าจะมีสักประมาณที่เห็นชัดๆมีหนึ่งรายค่ะโกงไปแล้วโกงที่
ฮะ โกงไปแล้ว
แล้วก็มีที่ที่ติดกันก็จ้อง จะ
จะโกงเราอีกนะ
ใช่ค่ะแต่คือตอนนี้หนูไม่กล้าขยับทำอะไรเพราะกลัวเดี๋ยวแบบ
ทีหลังเราต้องโกงเขาก่อน มันเป็นเคล็ด
อยากทำได้ไหมทำกรรมไม่ขึ้นทำใครไม่ได้เลย
อย่าไปโกงเขา เงินคืออย่างนี้
ค่ะ
คนจีนอ่ะใช่ไหม ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ถ้าเราเป็นคนซื่อตรงนะเบื้องบนเขาก็ต้องเข้าใจเรา นะฮะ เนี่ยดูคนซื่อตรงเป็นตัวอย่างเนี่ย สองท่านเนี่ยเห็นไหม อยู่กันยันแก่ยันเฒ่าใช่ไหม ไม่คดไม่โกงเขาเนี่ยรับรอง ชีวิตดีแน่นอนนะ
ขัดอะไร
เขาเรียกว่า สัจจะบารมีไง ใช่ไหมสัจจะคือมันไม่โกงจริงหรือเปล่าเป็นคนมีสัจจะเป็นคน ไม่คดไม่โกงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ติดขัดแล้วดีแล้วเปิดดวงให้แล้วนี่นะ
แล้วความป่วยนี่มันโรคเวรโรคกรรมหรือโดนของ
มันดีขึ้นยังอ่ะ มันหายยังอ่ะ
มันเป็นหมดค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่เป็นแล้วไม่ดีแล้วไปทำบุญดีกว่าทำบุญเท่าไหร่เนี่ยเจ๊จำไม่ได้แล้ว
600
600ไปนี่ไปทำที่
ทำอะไร
ไปที่วัดวัดไหนก็ได้ตู้ชำระหนี้สงฆ์เนาะสบายเลยหยอดปักเข้าไปเลย
บอกให้
ตามนี้เลยก็ได้แล้วเมนูผี <laughs> อย่าเอาไปผัดกับข้าวเลย